ยะถาวริวหาภุราปริปนินิสาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกาปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิปุเมวะสมิตุสเพ มุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาสพพิติโย นวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก พอสพพิติโยวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏชันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมหากาลุนิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโมทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปตวากาเล อาทันนิสปัญญาวัฏัญญูวีธมัจจรากาเลตทินังอริเยสุขุทุขุเตตุตา ทิสุวิปสันนมนาตัตุลาโหนตุเตทักขินยานโมทันติวยาวจังกรณเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสภาคิโนทัตตมา ทะเทอปติวานจิตโตยะถะทินัง มหพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอัคเคธัมเมปสันนานังวิราคูสเมสุเกอัคเคสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทัตตังอัคคังปุญญังโออัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอัคคัตถาตาเมตาวีอัคธรรมธมาหิโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปิอายุโท พระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสสวาโหนติยัตถายัตถุปปัจจติติยัสมิงมเทเตกัปเปติวาสังปันทิติชาติโยสีระวันเตตะโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงกาสังทักขินมาดิเสตาปูจิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง มโอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสตถาปัสสานิปัสสติยานี อภูตานิตมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทตังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรัตโต จารันติเยปนิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมหิติกา จะอาทิตสมานามนุษย์เยยาตาตัตสมัยเนรักตะอัปมัตตาตินทาสิเม สกาติเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานันทักขินังทัตถาปุเพ กตมนุสรังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาติโยยัญจะโขทักขินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังนิตายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาอุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกปลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวราโสกาตัตตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาปิวินัสสันติเตหิสาเยสิทธิธนังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต